ทางเส้นนี้ก็ไป บ้านนาอุดม เส้นทางนี้มาจากบ้านสามพร้าว ก็จะไปทางบ้านนาอุดม ที่นี่ก็อยู่ดงกกเพิง ทางนี้ทางเลี้ยวเข้าไปมหาลัยราชภัฏอุดร เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเบิ่งราชภัฏอุดร ทั้งด้านหลัง ทั้งบ้านเส้นทางไปบ้านขบกนี่ครับไปเส้นนี้ครับ นี่จากทางเส้นบ้านขบกก็สิ เข้าไปนี่ หลัง ด้านหลังของมหาลัยราชภัฏอุดรธานี เหลียวเห็นอาคารของราชภัฏที่ไกลพุ่นครับ อาคารของราชภัฏ มหาลัยราชภัฏอุดรธานีนี่ด้านหลังเดี๋ยวผมจะพาไปตามเส้นทางนี่แหละ ไป มหาลัยราชภัฏอุดรธานี ไปมหาลัยราชภัฏอุดรธานีไปด้านหลังนะครับ เข้าทางด้านหลังมหาลัย จะมองเห็นอาคารของมหาลัย ราชภัฏอุดรธานี เส้นทางด้านหลังก็มาจากบ้านสามพร้าวเส้นทางนาอุดม ใกล้จะถึงนะครับ ใกล้จะถึงมหาลัยราชภัฏอุดรธานีแล้วครับ เข้ามาด้านหลังของมหาลัย นี่ก็คือ ทางด้านหลังของมหาลัยนะครับ นี่ก็เป็นกำแพง รั้วของมหาลัยราชภัฏอุดรธานี อยู่โคกสูงตูม ทางเข้ามหาลัยด้านหลังก็จะเลี้ยวด้านขวามือด้านซ้ายมือครับด้านซ้ายมือนะครับตรงที่หมายืน ก็จะมีทางเลี้ยวเข้า นี่ครับเลี้ยวเข้าตรงนี้ นี่ก็เข้ามาภายในมหาลัยแล้วครับ มีทางเข้าด้านนี้ครับ เข้ามาตรงนี้ เข้าทางด้านหลังของมหาลัยนะครับ มหาราชภัฏอุดรธานีอยู่ที่โคกหินปูนนะครับ มื้อนี้ก็จะพามารอเบิ่ง มหาลัยราชภัฏอีกเทียเด้อครับ หลังจากไว้มาไทยโดนแล้ว พาเข้ามาด้านหลังของมหาลัย มาเส้นทางบ้านสาวพาวไปบ้านหน้าอุดม พอมาถึงดงกกพึ่งจะมาเลี้ยวซ้ายเข้ามานี่แหละครับ มาทางด้านหลังของมหาลัย มหาลัยราชภัฏอุดรธานีนะครับ ด้านหลังนะครับ เคยบ่เคยมากก็สิพา เลาะเบิ่งเด้อแบบนี้อยู่มหาลัยราชภัฏ อุดรธานี พาเลี้ยวซ้ายไปก่อน เลาะด้านหลัง โอ้นี่เป็นหนอง น้ำ มันสถานที่ออกกำลังกายนี่ครับ ด้านหลังของมหาลัย นะครับ ช่วงนี้ก็ช่วง เดือน ธันวาคมช่วงหน้าหนาว ใบไม้ก็จะร่วงหล่นนะครับ